นะครับ เข้าสู่ช่องนกน้อยบ่าวไทยครับ เอฟซี คนครับ นะครับ บ๊ายบายครับ อันนี้ครับ ครับ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หลังฝนตก เป็นแบบนี้ครับ เห็นครับ คนครับ บรรยากาศ ณ ตอนนี้ครับ เอฟซี คนครับ ครับ คนครับ ครับ ผมก็เข้าบ้านอบอุ่นครับ ฝนตกแรงครับ เอฟซี ทุกคนครับ ครับ คนครับ ท้องฟ้าครับ คนครับ หลังฝนตกครับ นี่ครับ เอฟซี คนครับ คนครับ ไปครับ ครับ คนครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ดูอันตาครับ ครับ อันนี้เอาได้ยินข่าวว่าฝนจะตกครับ ตกจริงครับ เอฟซี คนครับ ครับ คนครับ เป็นไงครับ คนครับ เอฟซี คนครับ ไปดูเข้าบ้านป้าครับ นี่ครับ คนครับ ทิศต้นครับ เอฟซี คนครับ ครับ ฝนตกครับ ครับ ฝนตกช่วงประมาณบ่าย 2 ครับ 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 แต่อากาศครับ โอ้โห โอ้โห เละ อีกกลุ่มเละ เละครับ ครับ ครับ โอ้ครับ ดินครับ ดินทุกตัวครับ ครับ ครับ โอ้โห นี่ครับ ดูครับ เอฟซี ครับ ครับ โอ้ ไปครับ ดูลุงหว่างครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับ ลุงหว่างครับ คนครับ
แล้วก็เอาไว้อันอยู่แต่ต้นเถียงไอ้เด็ด
เอ็ดรถบ่
เออ
นี่ครับ ลุงบางอ้อ ลุงทางทีมรถครับ นี่ครับ คันครับ
แล้วลุงทางสีมันเท่านี้เถิงครับ
ลุงทางสีรถปั่นข้าวครับ นี่ครับ คนครับ ขายทุกปีครับ นี่ครับ พันธุ์นี้ครับ นี่ครับ คนครับ เห็นไหมครับ คนครับ ก็เอาหลายอย่างครับ นี่ครับ เครื่องอุปกรณ์ครับ
ต้องเอานั่งร้านมาหื้นมันเฮ็ดยาก ต้องเอานั่งร้านหื้น
เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ละ เอามาแล้วก็เนาะ
เดี๋ยวนี้ได้เหรียญ เดี๋ยวนี้
40 หนึ่ง
ฮะ
40 40
เออ เหรียญนี้ได้เลขบ่ อันเลข อันไอ้ใน 5,000 5,000 ปลาย
บ่ 5,000 บ่ เออ 4,000 หนึ่ง
ฮะ
ได้ 4,000 บาทหนึ่ง
เออ
มันไม่ได้หลาย เอาไร มันมีเป็นตาเบิ่งมั้งของเฮา เลือกเขามีมักเฮาไหม
นี่ต้องการคนเลี้ยงเอ็ดนะ เอ็ดไฮ่ เอ็ดสวนได้คนเลี้ยง 200 300 คลิปหนึ่ง
บ่
เออ
เนี่ยมันได้แค่นั้น อันนี้ก็แค่ 100 แค่ 100 บางเทื่อก็หึงๆ มันยัง
ของอันสูงสุด กี้นี้อันถ่ายคลิปสองได้คนเลี้ยง 1,000 กับ 600 สองคลิป ติดตังสองคลิป
บ่
เออ
มีพันมันไม่ได้ มันก็ต้องเอา ก็ต้องไปพุ้นมันยังได้
เออ
มันต้องไปพุ้น เห็นแต่พุ้นน่ะถ่ายดอกไม้เขาก็เบิ่ง
เออ เรื่องมืดอีกที
ถ่ายเอาน้ำไหลนี่เขาก็เบิ่ง
โอ้ย อันได้ 2,000 โอ้นี่
ว่า
ปีกายอันได้ 2,000
โอ้
ปีกายนี้
น้ำไหลนะ
เออ
เขาลุกไปเลยแล้วกี่คุณค่อยว่า เออ ว่า ครับ กับอีกก็คือว่า
อยู่ไหนครับ ตรงบางอ้อ
ใช่ อันมาเรียนย่องๆๆ อยู่เขาก็เบิ่ง อยู่พี้เชื่อถ่ายเขาเลยเขาก็มีเบิ่ง
ของอันหนึ่ง อัน 3 ที 300 400 200 อัน นี่ครับ
เขาก็เบิ่ง
ลุงลางครับ สิครับ คนครับ คุยอับลุงลางครับ ไอ้ทีครับ ลุงครับ เอ้ย ลุงครับ คนครับ เห็นไหมครับ ครับ โอ้โห เป็น เฮาคอกครับ สิครับ
ว่าเขาก็บอกพวกมันนี่แหละ
ครับ
นี่พ่อป้าเราค่อยเป็นกะลูกอยู่มัน อีเธอล่ะ
เฮายังมีดัง <laughs> ดังใช่ก่อน เนี่ยดังใช่ บุญยังมีฮอด
เออ นู่นอันนี้ฮอดเลย
บุญยังมีฮอด
เออ นี่ครับ ลุงด่าง หมดทางลุงด่างครับ ไอ้ที่ ครับ ครับ คนครับ
เออ ถ้าบุญล้นทับก่อน เมื่อไหร่บุญจะล้นทับนะ
อีเขิง เหมือนกัน อีเขิง
เออ ก็ยังหึงแล้ว
เป็นไงครับ
มันละตายก่อน
เป็นไงครับ ไอ้ที่ลุงด่างครับ
นี่มันมีพ่อนี่ เดี๋ยวไปซื้ออีกแผ่นหนึ่งมา
ซื้อไม้ ซื้อไม้แผ่นหนึ่ง
มาปลูก
ครับ ลุงครับ ลุงหลัง หลังหน้าครับ นี่ครับ คนครับ ที่
ต้องดู
ฝากกดคลิปนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เองครับ ครับ